วิดีโอนี้นำเสนอ Isuzu Black Cobra ปี 2026 และให้ผู้ชมได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนเกี่ยวกับรีวิว สเปคและฟีเจอร์ที่คาดว่าจะมาพร้อมกับรถกระบะรุ่นพิเศษสายลุยรุ่นนี้ ชื่อ Black Cobra สื่อถึงแพ็กเกจการตกแต่งที่ดุดัน เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการภาพลักษณ์แข็งแกร่งบนท้องถนน พร้อมความสามารถในการลุยออฟโรดที่ไว้ใจได้ ความประทับใจแรกเริ่มมุ่งไปที่ดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแรงด้วยโทนสีเข้ม ล้อสีดำชิ้นส่วนไฟรมดำและตราสัญลักษณ์เฉพาะที่ทำให้แตกต่างจากรถกระบะ Isuzu รุ่นมาตรฐานด้านหน้าคาดว่าจะมาพร้อมกระจังหน้าที่ดูบึกบึนยิ่งขึ้น แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและรายละเอียดกันชนที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อเพิ่มทั้งมุมไต่และความแข็งแกร่งทางสายตา ใต้ฝากระโปรง Isuzu Black Cobra ปี 2026 คาดว่าจะยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความประหยัดและแรงบิดรอบต่ำที่ยอดเยี่ยมผู้ซื้อสามารถคาดหวังเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่ปรับปรุงให้ลื่นไหล พร้อมตัวเลือกเกียร์ธรรมดาในบางตลาดตามความพร้อม รีวิวด้านสมรรถนะมักเน้นถึงการส่งกำลังที่นุ่มนวล ความสามารถในการลากจูงที่มั่นใจ และความน่าเชื่อถือในการขับทางไกลบนทางหลวง ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความสบายและการควบคุม เหมาะทั้งการใช้งานประจำวันและการลุยเส้นทางทุรกันดาร ไซต์งานก่อสร้างหรือพื้นที่ขรุขระ ภายในห้องโดยสาร Black Cobra เน้นความใช้งานจริงพร้อมเพิ่มความพรีเมียมในรายละเอียด คาดว่าจะมาพร้อมโทนสีเข้มการเดินด้ายตัดสีวัสดุหุ้มที่ทนทานและชิ้นส่วนตกแต่งพร้อมตรา Cobra เทคโนโลยีภายในถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการทำงานและการพักผ่อน ด้วยหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ที่ตอบสนองรวดเร็ว การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Multi Information ฟีเจอร์ด้านความสบายอาจรวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดีพื้นที่เก็บของที่เพียงพอ และการจัดวางอุปกรณ์ที่ใช้งานสะดวก ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกล ความปลอดภัยและระบบช่วยขับเป็นส่วนสำคัญของ Isuzu Black Cobra ปี 2026 รีวิวมักกล่าวถึงโครงสร้างตัวรถที่แข็งแรง ควบคู่กับระบบช่วยเหลือสมัยใหม่ เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบควบคุมการลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน กล้องมองหลังเซ็นเซอร์จอดรถและระบบเบรกขั้นสูงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและภูมิภาค ผู้ซื้ออาจได้เห็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยป้องกันการชนเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าจะในเมืองบนทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ในด้านฟีเจอร์ Black Cobra โดดเด่นด้วยอุปกรณ์เสริมจากโรงงาน เช่นยาง All Terrain บันไดข้างเสริมความแข็งแรง sport bar กระบะพร้อม liner และแผ่นป้องกันใต้ท้องรถอุปกรณ์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความคุ้มค่าโดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมภายนอกเพิ่มเติม พร้อมคงคุณภาพและการรับประกันจากผู้ผลิต ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดเด่นของ Isuzu และรุ่นปี 2026 คาดว่าจะให้ตัวเลขการสิ้นเปลืองที่แข่งขันได้ในกลุ่มรถกระบะขนาดกลาง โดยเฉพาะการขับทางไกลและการใช้งานแบบผสม โดยรวมแล้วรีวิวของ Isuzu Black Cobra ปี 2026 เน้นถึงความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือและสไตล์ที่โดดเด่นรถรุ่นนี้ถูกวางตำแหน่งสำหรับผู้ที่ต้องการกระบะที่ดูดุดัน ใช้งานได้สม่ำเสมอและมีมูลค่าในระยะยาวไม่ว่าจะใช้ทำงานเดินทางกับครอบครัวหรือออกผจญภัยในวันหยุดรถรุ่นนี้มุ่งมอบประสบการณ์การเป็นเจ้าของที่สมดุล หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์ยานยนต์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการกดติดตาม JDMAUTOS และติดตามรีวิวสเปคและการวิเคราะห์ฟีเจอร์ของรถรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัว ด้านราคาคาดว่า Black Cobra จะอยู่สูงกว่ารุ่นมาตรฐานแต่ยังคงแข่งขันได้ในตลาดรถกระบะขนาดกลาง ค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของคาดว่าจะได้ประโยชน์จากชื่อเสียงด้านความทนทานของ Isuzu ระยะเวลาการเข้ารับบริการที่ยาว และมูลค่าขายต่อที่ดีการบำรุงรักษาทำได้ง่ายด้วยจุดบริการที่เข้าถึงสะดวก ชิ้นส่วนที่ทนทานและอะไหล่ที่หาได้ง่ายในหลายภูมิภาค สำหรับผู้ที่ชอบการปรับแต่งแพลตฟอร์ม Black Cobra ยังรองรับอุปกรณ์เสริมเช่นแรคหลังคาอุปกรณ์ลากจูงระบบไฟเสริมและอุปกรณ์จัดการสัมภาระโดยไม่กระทบต่อสมดุลจากโรงงาน ความรู้สึกในการขับขี่มักถูกอธิบายว่าพวงมาลัยควบคุมง่าย การเบรกมั่นใจและมีเสถียรภาพดีแม้บรรทุกน้ำหนัก ระดับเสียง การสั่นสะเทือนและความกระด้างถูกควบคุมได้ดีสำหรับรถดีเซล ด้วยฉนวนที่ปรับปรุงและการจูนเครื่องยนต์ที่ละเอียด บนพื้นผิวครุขระโครงสร้างแชสซีและการยืดหยุ่นของช่วงล่างช่วยให้การยึดเกาะสม่ำเสมอ เพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถในสภาพแวดล้อมเมืองขนาดตัวรถยังถือว่าคล่องตัวโดยมีระบบช่วยมองเห็นและกล้องช่วยจอดที่ทำให้การจอดและการเลี้ยวง่ายขึ้น ด้านสิ่งแวดล้อมได้รับการดูแลผ่านเทคโนโลยีดีเซลที่สะอาดขึ้น การผ่านมาตรฐานไอเสียและระบบจ่ายเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพ ผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลจะได้ประโยชน์จากระยะทางขับขี่ที่ยาวและความประหยัดน้ำมัน ทั้งสำหรับฟอร์ลิดรถและผู้ใช้ทั่วไป Black Cobra เป็นตัวเลือกที่ผสานความอเนกประสงค์เข้ากับเอกลักษณ์ได้อย่างลงตัว อย่าลืมกดไลค์วิดีโอแชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบรถกระบะและกดติดตาม JDMAUTOS เพื่อรับข่าวสารอัปเดตและมุมมองที่จริงใจอย่างสม่ำเสมอ การสนับสนุนของคุณช่วยให้ช่องเติบโต และนำเสนอเนื้อหาที่ลึกยิ่งขึ้น ทั้งการเปรียบเทียบประสบการณ์การเป็นเจ้าของการทดสอบขับขี่และการเปิดตัวรุ่นใหม่ในอนาคตอย่าลืมติดตามแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมกับชุมชนเพื่อรับชมคอนเทนต์ยานยนต์ที่เชื่อถือได้ ถ่ายทอดด้วยความชัดเจนความหลงใหลและความเคารพต่อผู้ชมทั่วโลกอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์